หลักการเลือกเรียนหลักการหลักการเรียนหลักการเลือกเลยครับแต่เราพูดหลักการเลือกเรียน หลักการเลือกเรียนแล้วใช้อะไรตอนนี้ หลักการเลือกเรียนอันดับหนึ่งอันหนึ่งเลยครับ หนึ่งแล้วค้นหา ค้นหา โมเดลก่อน เราคือคนโมเดลอะไรนี่คือสำคัญมาก ถ้าเราไม่รู้โมเดลเนี่ย มันเสี่ยงสูงมาก แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอกาสตกงานชีวิตพังเห็นไหม อย่างที่บอกว่าเรียนผิด ทำให้ตกทำให้ทำงานผิดมันตามขบวนเลยนะ เหมือนสมัยยุคเก่าเนี่ยยุค สามจี จี เรียนส่วนใหญ่คนที่เรียนทำงานไม่ตรงสายเนี่ยเยอะ ประมาณก็ว่าในจำนวนเจ็ดคนทำงานตรงสายมีแค่สองคนแค่นั้นที่ระบบการเรียนเก่า ในจำนวนนะนอกนั้นก็ ไป reskill upskill ได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นโรคจิตโรคประสาทล้มละลายบ้างเละเทะไปหมดนี่คือปัญหา เราไปค้นหาโมเดลที่ไหนค้นหาที่เว็บไซต์ Education นะครับ Education หนึ่งร้อยแปด นะครับ เนี่ยไปค้นหาหรือเว็บไซต์ Pojacademy เลยครับ Pojacademy นะครับ สองอันเนี่ยมันจะมีของมัน เนี่ยสองไปค้นหาว่าโมเดลเราคือคนโมเดลอะไรนี่คือสำคัญมาก ไปค้นหาที่เว็บไซต์ น้องว่าก่อนที่น้องจะเลือกยี่เสนอ portfolio หรือน้องจะ ขอโควต้าว่าจะเลือกอะไรหรือจะ admit จะเอาเลือกคณะไหนเนี่ยหรือลึกลงไปนั้นเราจะบอกได้ว่าคุณเรียนที่ไหนได้ด้วย ลงมหาลัยนี่เหมาะสำหรับเราบางคนเจอมหาลัยอลิมหาลัยกาลีเพราะเรียนไปแล้วตกงานเรียนไปทะเลาะกับครูเรียนไปมีคดีบางคนเรียนไปเกิดอุบัติเหตุตายเรียนไปท้องคาโรงเรียนก็ได้มันจะมีอลิมันจะเป็นมันเป็นปัญหาของมันนี่แหละ ไม่ใช่ว่าใครจะเรียนได้ บางคนเรียนได้แต่ว่าสุดท้ายมันจบแบบไม่ดีแล้วคุณก็คนหนึ่งก็จะเสี่ยงสูงเสียงบประมาณเสียทั้งเวลายุคนี้ เราไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับ ไม่อยากให้เสียเวลาไม่ต้องให้เสียตังค์ เรา memory จิตตั้งแต่เด็กเลยก็ได้อนุบาลเราเป้าหมายเราตั้งอาจจะเป็นหมอเป็นสสเป็น ทนายเป็นอัยการเป็นครูเป็นวิศวะว่าไปเราตั้งดิ้งเราของเราให้เราเลือกได้ เราไม่ต้องไป กำหนดใช่ไหมเหมือนน้องๆหลายคนออกมาว่าจะเรียนสัตวแพทย์คุณต้องมีนิสัยแบบนั้นยุคนี้ไม่ใช่ยุคนิสัย ไม่ใช่ยุคนิสัยไม่ใช่ยุคพฤติกรรมไม่ใช่ยุคสันดานนะครับมันเป็นยุคมิติเวลา นิสัยไม่ทำไม่นิสัยไม่ได้บอกให้คนเราเป็นคนรวยคนจนมีความสุขความทุกข์คนเราที่ปัจจุบันอ่ะ ตัวที่ทำให้คนเราฆ่ากันตายตัวที่ทำให้คนเราทะเลาะกันขัดแย้งกันนะ คืออะไรคือมิติเวลานี่คือสำคัญมาก วันนี้เรามีแพลตฟอร์มให้นะครับ ก่อนที่น้องจะทำอะไรโดยเฉพาะจะเรียนเนี่ยสำคัญคือน้องต้องเลือกว่า ไปค้นหาโมเดลตัวเองก่อนว่าคุณคือคนโมเดลอะไร
สวัสดีครับวันนี้เราจะนำเสนอเครื่องมือแนะแนวการเรียนแนวใหม่ยุค ห้าจี หรือยุค ปัจจุบัน ว่าการเรียนยุคมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นหลักการเลือกเรียนในยุคนี้เราต้องใช้ระบบเรียกว่า ด้วยกฎโมเดล เป็นยุคใหม่ของการเลือกเรียนให้ตรงกับโมเดลถือว่าเรื่องสำคัญถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม สถาบัน Pojacademy เรานำเสนอขั้นตอนหนึ่งให้เลือกโมเดลให้ตรงกับตัวสองให้เลือกมิติเวลาสามให้เลือก สภาพิจารณาจากพ่อแม่ตระกูล และเครื่องมือก็มีขบวนการ ซึ่งเรามีเครื่องมือสามอย่างมี Test Evaluate และก็ Training ซึ่งขบวนการเหล่านี้เรานำไปสู่ขั้นตอน หรือนำเสนอบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์ Pojacademy ซึ่งน้องๆคนไหนที่สนใจลองเข้าไปในเว็บไซต์ Pojacademy และค้นหา กฎโมเดลและกฎมิติเวลาในการเลือกเรียนของน้องๆให้ถูกต้อง นี่คือมิติใหม่